ล้างหยอดน้ำมันทำความสะอาดจักรเล็กนะครับ แล้วก็ขัดสนิมนะครับ ที่เราได้มาเราก็ จะเอามาหยอดน้ำมันขัดสนิม แล้วก็ ปรับแต่ง นะครับ ให้มันลื่นดีๆนะครับ วันนี้ หลังจากเอามาหยอดน้ำมันนะครับ ก็หมุนลื่นแล้วนะครับ หมุนลื่นหมุนลื่นนะครับ นี่ก็ขัด ขัดตรงนี้นะครับ ก็ ดูน่าจะ <coughs> เข้าท่ากว่าเดิมนะครับ ตอนนี้สีเดิมๆนะครับนี่ สีเดิมๆจากเล็กนะครับ แบบว่าหลายคนที่ แบบว่าจอดไว้หลายปีนะครับ พอ ถ้านานๆนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ การดูแลมันก็มีวิธีดูแลอยู่ครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ หลายท่านผู้ชม ที่มีจักรนะครับ ก็เอาน้ำมันมาฉีดใส่ตรงนี้นะครับ ฉีดใส่ตรงที่มันเป็นที่โยกได้นะครับ ตรงที่มันเป็นข้อต่อเป็นน็อตเอาน้ำมันมาหยอดมันบ้างนะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่หยอดนะครับ มันจะติดกันนะครับ สนิมนะมันจะติดกันนะครับ เป็นข้อต่ออย่างนี้นะครับ เป็นที่โยกนะครับ เป็นที่ กลไกการโยกนะครับ เราก็มาหยอดแล้วถ้าเราไม่รู้เราก็หมุนดูนะครับ หมุนดูว่าตรงไหนมันโยกเราก็หยอดตรงนั้นนะครับ เพราะว่าหัวน็อตก็หยอดบ้างนะครับ บางทีเวลาช่างเขาไปซ่อมเขาตั้งปรับ ปรับอะไรมันจะง่ายนะครับ นี่นะครับ พอหยอดข้างล่างแล้วก็หยอดข้างบนด้วยนะครับ หยอดข้างบนที่มีรู มันมันมีรูให้หยอดนะครับเนี่ย มีรูน้ำมันนะครับ มีรูหยอดน้ำมันนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นรูตรง ครับ หยอดน้ำมันไว้นะครับ แล้วก็มีด้านหลังตรงนี้ ท่านผู้ชมก็ขันน็อตออกสักหน่อยนะครับ นี่เห็นไหม นี่ชุดพวกแบบนี้นะครับ หยอดน้ำมันเข้าไปหน่อยนะครับ ตรงที่กระตุกนี่ตรงที่ กระตุก ผ้านะครับ ตรงที่กระตุกนี่ ถ้า เสาเข็มเสาเข็มนะครับ เสาเข็มที่จริงยางตรงนี้มันก็ มันแข็งแล้วดึงไม่ออกหยอดลงไปเลยนะ ฉีดเข้าไปในรูนี้ นี่นะครับชุดนี้ นี่ พอหยอดแล้วเราก็หมุนสักหน่อยนะครับท่านผู้ชม หมุนให้เขาลื่นๆนะครับ ตรงที่ปิดนะครับปิดจักรเล็กตรงนี้นะครับมันแบบว่ามันดำนะครับเดี๋ยวขันขันน็อตใส่ตรงนี้นะครับเราจะ มาขัดลองดูสิว่ามันจะขาวไหมนะครับวิธีขัดขัดยังไงนะครับเดี๋ยวก็จะพาท่านผู้ชมตามไปดู ตอนนี้ขัดสักหน่อยก็เอาน้ำนะครับน้ำผงซักผ้านะครับที่ตีตีเป็นฟองแล้วก็เอามาทาสักหน่อยนะครับน้ำแฟบนะครับมันน้ำแฟบน้ำแฟบนะครับ แล้วก็ เอาน้ำแฟบมาลูบนะครับลูบนะ บางคนเขาใช้น้ำโค้กหน่อยตรงนี้ นี่ครับแปรงลวดนะแปรงเหล็กนะครับ มันจะออกขนาดไหนนะเราก็ต้อง เอาน้ำแฟบใส่เข้าไปด้วยนะ ใช้น้ำแฟบมันจะดีกว่านะครับบางคนไม่มีสว่านนะครับแต่ถ้าเรามีดอกสว่านที่มันเป็นดอกตรงๆตั้งๆนะครับเอามาขัดก็ได้นะ แต่วันนี้ไม่มี อันนี้คือมันจะมีลายเส้นนะครับตรงนี้มันจะมีลายเส้นนะครับ ตรงนี้เราจะขันน็อตเลยนะครับ เริ่มมีสีขาวมาแล้ว เดี๋ยวเราจะเช็ดผ้าออกมาดูนะครับว่า อันนี้ก็เริ่มขาวขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ อันนี้มันเป็นเหมือนสี แดงๆนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ สีจริงๆน่าจะเป็นสีทองทองนะครับตรงนี้ เราต้องขัดต่ออีกนะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ เอาตัวนี้มาไปแช่น้ำละ แช่น้ำประมาณ เราชุดชุดนี้นะครับไป ลงน้ำแฟบ อันนี้แป้นนะครับแป้น เอาลงไปในน้ำแฟบ ถ้าเรา เอาไปแช่น้ำแล้วมาขัดมันจะง่ายอยู่นิดหนึ่งนะครับ ใส่น้ำแฟบลงไปอีกตัวนี้ก็ เอามาขัดได้นะครับ ตัวนี้ผมขัดตรงนี้สักหน่อยแล้วจะไปเข้าเครื่องขัดนะครับ นี่ครับตอนนี้ขัดอีกนิดหนึ่งนะครับเอาเครื่องขัดนะเพราะว่าเครื่อง เครื่องมันขัดตัวนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้มัน ต้องใช้ตัวที่ เป็นเส้นลวดอีกแบบหนึ่งครับลวดตั้งตรงนะครับใส่ดอกเป็นดอกตะบันลวดนะ นี่ขัดขาวนะครับ ขาวแวบนะครับแต่มันมีรอยสนิมกินเข้าไปลึกนะครับ ตอนนี้ก็ขัดนะครับขัดขาวแล้วนะครับตรงนี้ขัดขาวตรงนี้ก็ดูดีขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ยังไม่ได้พ่นสีนะครับ <coughs> ข้างหลัง นี่ นี่แหละครับก็ทำความสะอาดนะอันนี้ก็หมุนลื่นแล้วนะครับ นะ คือหมุนลื่นเลยนะครับนี่ นะ